เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเฮียโบรีวิวนะครับ ผมอยู่กับเกม Farm Invaders นะครับผมนะหรือเกมพี่วัวของเรานั่นเองนะครับผมนะ หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ มีทั้งหมด 5 แถวนะครับ แล้วก็ตัว bet นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อัตราการจ่ายครับ เป็นประมาณนี้ครับผมนะนี่เลยฮะ ตัว Y จะแพงที่สุดนะครับ ตามมาก็เป็นแม่วัวนะครับเพื่อนๆที่เหลือก็ลดหลั่นกันตามลงมา เกมนี้นะครับน่าสนใจตรงที่ตัวยานอวกาศนะครับจะสุ่มตัวคูณลงมาให้นะครับผมนะลงมาเยอะเท่าไหร่บวกกันเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็มี scatter ทั้งหมด 3 ตัวนะครับเพื่อนๆน่าเล่นมากๆเลยนะฮะถ้าอยากเล่นก็ add มาที่ UC24V2 เลยนะครับเพื่อนๆนะน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเกมนี้แจกดีพอสมควรนะครับถ้าอยากเล่นก็อย่าลืม add มาครับ UC24V2 นะครับเดี๋ยวเฮียจะไปปั่นให้ดูนะครับว่าในตัวเกมมันจะเป็นแบบไหนนะครับติดตามชมด้วยนะครับจัดไป เอาละครับเดี๋ยวเฮียจะมาเล่นให้ดูนะครับกับเกม Farm Invaders นะครับผมนะหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมีทั้งหมด 5 แถวนะครับเพื่อนๆแล้วตัวยานอวกาศเนี่ยจะสุ่มตัวคูณลงมาให้เรื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาบวกกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน free spin กันดีกว่านะครับตอนนี้ได้ free spin มาแล้วข้างใน free spin จะเป็นแบบไหนนะครับมี 5 แถวเหมือนเดิมครับยานอวกาศจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราได้ตัวเชื่อมนะครับยานอวกาศจะดูดตัวอื่นๆขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็สุ่มลงมาให้ใหม่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เลยฮะตอนนี้ได้คูณ5ไปนะครับผมนะเนี่ย นะครับตัวคูณลงมาเรื่อยๆนี่ก็จะบวกกันนะครับเป็นคูณ15นะครับผมนะยิ่งตัวเชื่อมเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นนะครับผมนะบอกเลยเกมนี้น่าสนใจมากๆนะครับเข้า free spin ก็ง่ายๆนะครับถ้าอยากเล่นก็ add มาเลยครับ UC24V2 นะครับผมนะตอนนี้เกมให้บริการแล้วนะครับแถมบริการดีๆนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามเฮียไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ